ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุพนมครับ ที่เขามีท้าวเวสสุวรรณนะฮะบางคนมาไม่รู้ว่าท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงไหนท่านผู้ชม นะวันนี้จะพาผู้ชมมาชมที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะทั้งหลวงพ่อแล้วก็ คนหลายคนที่เข้ามาขอโชคขอลาภที่พระธาตุพนม นะครับอยู่งี้นะพระธาตุพนมนี่นะองค์นี้พระธาตุพนมนี้โดยรอบที่มีสระน้ำ นะอยู่ด้านข้างนะถ้าหันหน้ามาที่พระธาตุพนมจะอยู่ด้านซ้าย <coughs> นะครับ องค์พระธาตุพนมท่านผู้ชม นะครับที่ก่อสร้างมาเนี่ยก็เนิ่นนานใช่ไหม คู่พระธาตุพนมมาเนี่ยหลาย พันปีนับเป็นพันนะ ไม่นับเป็นร้อยนะครับ อันนี้จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะที่อยู่ด้านนี้ นะครับที่พระธาตุพนม นะ องค์เดิมครับก็บอกพระธาตุพนมองค์เดิม แต่คนไม่ค่อยได้มาไหว้ตรงนี้นะ นะตรงนี้เขามีท้าวเวสสุวรรณหลายปางทีเดียวนะโดยโดย โดยรวมตรงนี้ เป็นพื้นที่วัดนะครับ จะมีพญานาค ดูแลอยู่ ก็จะมีเครื่อง บวงสรวง คือพญาสตนาคราชอันนี้มีสององค์นะ นะสวยงามสององค์ นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีท้าวเวสสุวรรณ ที่ปกปักรักษานะครับที่ให้โชคให้ลาภ ให้ร่ำให้รวย นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่ท่านผู้ชมจะได้โชคนะ นะครับเดี๋ยวผมพามากราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ องค์พระธาตุพนมแห่งนี้นะรับรองว่าท่านผู้ชมก็ จะได้พรไปพร้อมกันนะครับ นี่ท่านผู้ชม นะ บางคนมาไม่ถึงนะตรงเนี้ยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน นะอยู่ด้านข้างขององค์ธาตุพนมนะแต่ด้านด้านหน้าเนี่ยประตูด้านหน้าเนี่ย นะครับที่มีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาขอพรแล้วก็ขอโชคขอลาภกันแล้วก็ถูกกัน ถูกกันเยอะมาก ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่องค์พระธาตุพนมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ด้านนี้นะองค์พระธาตุพนมจะอยู่ด้านนี้ ถ้ามาทางนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นศูนย์รวม นะองค์เทพองค์พรหมก็ว่าได้ นะครับนี่นะองค์นี้ที่ให้โชคให้ลาภ ในยบทของท่าน เข้ามาขอโชคขอลาภกัน นะครับ ให้ร่ำให้รวย นะอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ นะที่ปกปักรักษาและดูแลนะเป็นเสาหลัก นะครับ นี่ที่เป็น ไม้หรือเป็นเสาอะไรก็ตามนะขององค์ธาตุพนมเก่าๆที่เขาเก็บอนุรักษ์ไว้ นะบางคนไม่รู้เลยนะครับไม่ได้มาตรงนี้จะไม่รู้นี่นะผู้ชมให้ดูใกล้ๆ พญานาคเจ็ดตระกูลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่องค์พระธาตุพนม